Love you, love you, I love you.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเอลวิสครับ วันนี้มาเป็นนายพิธีเป็นพิธีกรผู้ดำเนินพิธีการงานมงคลสมรสของคู่บ่าวสาวครับผมอยู่ที่โรงแรมดิเอมเมอรัลด์รัชดาครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ครับ อ่าพร้อมนะครับ อ่าแล้วครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ขบวนขันหมากเศรษฐีของเจ้าบ่าวเปรม จะยกขันหมากแห่ขันหมากไปบ้านเจ้าสาวกิฟ ใครเสียงดีโหเลย เจ้าแก่โหครับ
โอ้
อ่ะอ่ะ
ย
อ่ะ
โอ้ ย โอ้ ย
ขันหมากมาแล้ว ขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดต่ออะไร โอ้ ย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  อ่า
แล้ว
ผมขอแปลงร่างไปเป็นฝ่ายเจ้าสาวครับท่านก็ขอสวัสดีท่านเศรษฐีครับสวัสดีครับเอามาใกล้ๆครับเชิญครับใกล้ๆเท่าแก่ครับ
ครับ ครับ
เท่าแก่ครับวันนี้เท่าแก่ครับวันนี้ ยกขบวนใหญ่โตยาวเหยียดเลยมาจากไหนกันครับท่าน
มาไม่ไกลกันแค่นี้ มาจากลาดพร้าวครับ
มาจากลาดพร้าวนะครับท่านครับวันนี้นำอะไรมาบ้างครับ
ก็ทั้งสินสอดทองมั่นเครื่องของทุกอย่างครบสมบูรณ์เลยใหญ่ใหญ่โต
ก็คือนำเงินนำเงินมากองนำทองมาเกยนำเขยมาฝากนำขันหมากมาให้ท่านครับอันนี้น้องชื่ออะไรคะ
ใช่
น้องมินนะคะ น้องมินแต่งตัวสวยงามพร้อมกับถือพานพานที่เราเรียกว่าพานเชิญจัดมาสวยงามปราณีตเป็นการให้เกียรติฝ่ายเจ้าบ่าวน้องมินจะเชิญขันหมากเศรษฐีเข้าบ้านอัดพูดเลยค่ะ
ไปทำอะไร
อ๋อ มาขอเจ้าสาวไงครับ
เจ้าสาวชื่ออะไรคะ
อ๋อ ชื่อกิฟต์ครับ
โทษนะครับ พอใจ อ่าน้องมินขอพูดเลยขอเชิญขันหมากเศรษฐีเข้าบ้านค่ะ อ่าน้องมินเชิญแล้วเท่าแก่ครับทำยังไงครับท่าน
ขอบคุณครับ
อ่าครับตอนนี้น้องมินเชิญแล้วครับโอ้โห
โอ้
สวยครับ สวยครับ ตอนนี้ผมขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการครับผมชื่อเอลวิส เพสลีย์ครับท่านอ๋อสวัสดีญาติทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณเสียงปรบมือครับท่านผมได้รับมอบหมายจากทางฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับให้มาทำหน้าที่เป็นนายพิธีเป็นพิธีกรผู้ดำเนินพิธีการงานมงคลสมรสวันนี้ งานมงคลสมรสวันนี้เป็นแบบประเพณีไทยแบบจีนด้วยนะครับมีทั้งรับไหว้มีทั้งปังเต้ยกน้ำชานะครับพิธีแรกในวันนี้คือการสู่ขอและมั่นหลังจากที่ขันหมากแห่เข้ามาแล้วนั่งพักแล้วก็จะเริ่มการสู่ขอและมั่นนะครับทีมงานช่างภาพเตรียมตัวครับณบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์ขอเริ่มพิธีสู่ขอและมั่นลำดับแรกขอเชิญท่านประธานพิธีฝ่ายเจ้าบ่าวและท่านประธานพิธีฝ่ายเจ้าสาวรวมทั้งเฒ่าแก่ครับขึ้นเวทีครับปรบมือท่านประธานครับ เชิญครับครั้งนี้ฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับคุณแม่กับคุณแม่นั่งตรงกลางเข้าสู่ห้องพิธีครับปรบมือดังๆต้อนรับบ่าวสาวครับ ทำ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  ทำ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 เจ้าบ่าวครับ น้องจิ๊บใส่รองเท้ามาช่วยน้องหน่อย เพื่อเป็นการให้ความเคารพผู้ใหญ่นี่ เชิญคู่บ่าวสาวขึ้นเวทีครับ ยืนคู่กันตรงกลางก่อนครับหันหน้าไปหาช่างภาพกล้องหลักก่อนครับ มาให้ยืนตรงก่อนครับ อ่ายิ้มให้กล้องหลักก่อน ท่านผู้มีเกียรติท่านครับเมื่อสักครู่น้องเปรมเข้าไปรับน้องกิฟ น้องเปรมนำช่อบูเก้ ไปมอบให้มีหลายแอคเลยแต่ผมอยากให้น้องเปรม มอบภาพประทับใจ ให้กับญาติๆได้เห็นอีกสักครั้งหนึ่งเชิญครับ นี่ ได้ภาพครับสิ่งที่เหลืออยู่หลังจากงานเสร็จแล้วคือรูปภาพ
สองสามสาวหันสบตากันนิดนึงครับผมส่งรอยยิ้มให้กันหน่อยครับผม สักครู่นะครับสักครู่นะครับผม
เราได้เห็นนะครับเมื่อสักครู่น้องเปรม มอบดอกไม้อย่างอ่ะยืนคู่กันครับดอกไม้เป็นของน้องกิฟแล้ว ช่อบูเก้หมายถึงดอกไม้เจ้าสาวผู้ใดถือไว้คนนั้นคือเจ้าสาวน้องเปรมมอบความเป็นเจ้าสาวให้กับน้องกิฟน้องกิฟคือเจ้าสาวของน้องเปรมแล้วครับปรบมือครับ น้องเปรมหล่อไหมครับ น้องกิฟสวยไหมครับ ทั้งหล่อทั้งสวยสมกันเหมือนกิ่งทองใบหยกเลยใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ โอ้ทั้งเอง เอาญาติเจ้าบ่าวญาติเจ้าสาวกองเชียร์ขอเสียงหน่อย กำลังใจครับนี่คือกำลังเปิดพิธีเลยนะครับณบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์ขอเริ่มพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ประสาทพรเพื่อคู่บ่าวสาวจะได้มีความสุขในชีวิตสมรสขอเชิญคู่บ่าวสาวขึ้นเวทีนั่งที่ต่างครับปรบมือให้บ่าวสาวครับ เราจะให้ภาพนะครับเจ้าบ่าวดูแล take care เจ้าสาวพาเจ้าสาวไปนั่ง อ่ะครับขอกล่าวสวัสดีท่านผู้มีเกียรติท่านครับขอกล่าวต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานพิธีมงคลสมรสของคู่บ่าวสาวนะครับ ตอน ตอนนี้เป็นพิธีสงฆ์นะครับคู่บ่าวสาวก็จะได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันทำกุศลร่วมกันพระคุณเจ้าทั้งเก้ารูปก็จะเจริญพระพุทธมนต์ประสิทธิ์ประสาทพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่คู่บ่าวสาวและทุกท่านเลยนะครับตอนลำดับแรกขอเชิญคู่บ่าวสาวที่โต๊ะหมู่ครับเชิญครับ และกล่าว สามครั้งช้าๆพร้อมกันสวยๆต่อไป คู่บ่าวสาวและทุกท่านนะครับ ตั้งใจกล่าวถวายข้าพระพุทธข้าพระสงฆ์และสังฆทานนะครับ ขอเชิญทุกท่านพนมมือครับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กล่าวถวายข้าวพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับว่าตามนะครับ อิมัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทกังวลัง พุทธัสสะ ปูเชมะ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวาลานิ ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวครับ ผมเอลวิส เพสลีย์ครับท่านรับหน้าที่เป็นนายพิธีเป็นพิธีกรผู้ดำเนินพิธีการงานมงคลสมรสในวันนี้ ขออวยพรให้คู่บ่าวสาวจงมีความสุขในชีวิตสมรสตลอดไปครับขอให้สมบูรณ์ด้วยพรหกประการอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติครับ มีทายาทเป็นอภิชาติบุตรเลยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับครอบครัวใหม่ครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดไปขออภัยมากนะที่นี้ด้วยครับสวัสดีครับ
Love you, love you, I love you.